สูญเงินนับแสนแค่ไม่ฟังคำมดดำ เปิดบ้านพ้อยท์ ชลวิทย์ สุดเศร้า แปด ปีในวงการ ขอแค่ข้าวฟรีกินเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่เป็นผู้เสียหายจากการร่วมลงทุนคดีดังสำหรับนักแสดงหนุ่มพ้อยท์ ชลวิทย์หลังสูญเงินไปกว่า หนึ่งแสน ทั้งนี้เจ้าตัวบอกอีกว่าความผิดพลาดครั้งนี้เป็นเพราะไม่เชื่อคำของพี่มดดำคชาภาและยังแอบไปลงทุนหลังจากนี้ต้องฟังมากขึ้นผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนจริงๆเจ้าตัวก็ได้ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้แล้วโดยเปิดเผยว่ามีรุ่นพี่มาชักชวนจึงไปลองหาข้อมูลพบว่ามีการเทรดเงินอยู่จริงเลยนำเงินไปลงแต่ยังไม่เคยถอนออกมาก็มีความแตกต่างว่าเป็นแชร์ลูกโซ่ซึ่งรอบตัวมีทั้งช่างแต่งหน้าช่างทำผมโดนเป็นสิบรายพ้อยท์ ชลวิทย์ประมาร้องหมอลำครั้งแรกแต่ตัวละครนี้เหมือนได้กลับไปบ้านนอกอีกครั้งเผยสิ่งที่ทำมดดำให้ในวันเกิดไม่ต่างจากคนในครอบครัวไม่อยากได้อะไรขอแค่กินข้าวฟรีทุกวันก็พอใครติดตามจะรู้ว่าเราเป็นคนไม่กล้าร้องเพลงจะประหม่าในการร้องเพลงมากแต่เรื่องนี้เราต้องร้องหมอลำกลอนก็ยากมากแต่บอกเลยว่าเรียนแค่สี่วันวันแรกไปด้วยความงงดนตรีมาเราก็ไม่ชินหูเพราะเราไม่เคยฟังมันก็งงไปหมดแต่ได้พี่ปอยฝ้ายมาลัยพรช่วยแกะให้เราก่อนถ่ายก็ไม่ชอบแต่ตอนถ่ายชอบเพราะว่าตัวรุ่งฟ้ามันมีความใกล้เคียงกับเราคือมันมีความกวนตีนความทะเลนแล้วเราก็สนุกมากผมรักตัวละครนี้มากเวลาอยู่กับครอบครัวแล้วดูเรื่องนี้ผมว่าทำให้ครอบครัวมีความสุขมากๆถามว่าเราคาดหวังมากแค่ไหนกับเรื่องนี้คือผมไม่ได้คาดหวังกับเรตติ้งแฮปปี้เซอร์ไพรส์วันเกิดจากมดดำคชาภาคือไม่เชิงเซอร์ไพรส์หรอกเขาแค่ส่งเค้กมาให้ดูว่าซื้อเค้กให้นะเพราะปีก่อนๆเราไม่ได้ happy birthday กันแล้วเขาก็ให้พระครับแต่จริงๆผมไม่ได้อยากได้อะไรจากพี่มดดำเลยขอแค่ไปกินข้าวฟรีทุกวันก็พอแล้วหัวเราะกินข้าวฟรีครับเหมือนเด็กวัดเลยคือพี่มดดำเรียกว่าเป็นคนในครอบครัวแล้วครับสำหรับผมผมรักเขาเหมือนเป็นพี่ในครอบครัวแล้วสิ่งที่เขาให้ผมมันไม่ต่างจากคนในครอบครัวเลยเรารู้จักกันมาสิบสองปีแต่เจอกันจริงๆสิบสี่ปีแล้วครับส่วนของขวัญให้ตัวเองคือการโทรคุยกับพ่อแม่ครับผมแฮปปี้แล้วเพราะอย่างตอนที่เราเป็นเด็กเราไม่ค่อยได้คุยกับท่านแล้วตั้งแต่เด็กผมไม่เคยเลี้ยงวันเกิดเลยนะอยากอยู่เฉยๆไม่อยากเจอใครพอโตขึ้นก็อยากโทรหาพ่อแม่อยากดูแลเขา